เหิง อืม
แหละเนาะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็นางสาวทองแท้ๆสิพามาเอามิ้มเด้อจ้ะ มิ้มรังแรกของสวนซาวสี่ไฮ่จ้ะ เนี่ย เอาไม้ตัดสอยๆๆนะคะ ครั้งแรกเลยค่ะบ่เคยเอาจักเทื่อ
เฮาต่อยนี่โยดไปเลย
โยดเลยบ่
โยดกระยามันเนาะ
โยดก็ค่อยสิตุ้งเอาดอก โอ้ยมาเสียดายเด้บ่ได้ถ่ายคลิปตอนมันโยดบ่มีไผถ่ายให้โอ้ยมาเสียดายเด้
โอ้มันห่างแล้วบ่เฮ้ย
รับฝีมือแม่นอีหลีเว้ย พอได้อยู่บ่ จักเหมีน้ำอยู่บ่ตอนนี้ มันห่างบ่ได้เบิ่ม นี่แหม่
ห่างแล้วบ่
โอ้ยเสียดายได้ห่างแล้ว มันห่างแล้ว มันห่างแล้ว แซ่บคือพี่สังนี่เบิ่งในหั่น
หวานดี
อืมหวานหวานพุ่นป่ะ ไหนเออดาวกินเนี่ย
อืม มาแล้วแม่ หวาน
หวานหวานหวาน
ห่างๆก็เริ่มมีน้ำใจแบ่งปัน
เอ้ย
น้ำหวาน
น้ำหวานยังยังอยู่เลย แล้วดาวเนี่ยตัวนี้
อืม
จิ้มสดสดใหม่ๆจากต้นเลย
นี่ น้ำหวานนี่ใสๆนี่
อืม
อืม
อืมจิ้มหนึ่งเลย
ถือหมากจกออกมาจากป่า จักไปเฮ็ดหยังอยู่ในป่า หากะออกมา
ถ้ามาเอาซ่าโพด
อืมมันมาจ้างห้างเหรอ
อืมมันอยากย่างห้างนะ
เป็นในหวานบ่
หวานบ่ ยามกินเหรอ
มันเกิดมาฟัง ตัวเอ้ยโอ้ย เฮาเราอุตส่าห์ว่านั่นรวยมันจ้างห้างแล้วบ่ค่อยเอาแล้วบ่ฟังโคยว่าจะ
ยามเหิงเหิง อืม เหิง อืม
โอ้ย
ยำข้าวเดียวมันก็บ่หวานเนาะ
เออต้องต้องย่ำคักๆแม่แขวมีอยู่บ่ล่ะ
อืม
เอามา
ยำ
แขวมีอยู่บ่ล่ะ
เอามา
ยำยำจนมันติดแขว
ตัวเฮาเฮ้ยโอ้ย เลย
ยำเหิงเหิงยำเหิงเหิง
โอ้กินเป็นตาแซ่บ
ไปมาฝรั่ง
โอ้ยกินให้มันคุ้มค่ากับการเอานะกว่า
อืม อือหือ
เออ บ่หวานกะว่ามันหวานแหละเนาะ
เนาะ
แหละเนาะ
เนาะ
อืม
อืมก็ก็ อืม
แม่นหยังล่ะบัดนี้
เยี่ยมปอดบ้า อืม
บ่เป็นหยังโอ้ย
อืมเก็บอืมเออไว้เนี่ยแล้ว
เบิ่ง
บ่เห็นตาบ่เห็นหง
โอ้ย
บ่เห็นตาบ่เห็นหง
โอ้ย
หลังจากที่กินหยังเกาะ
มิม
กินนิ่มมิ้ม
มิ้ม
มิ้มมิ้มมิ้ม
มิมมิมมิม
พาดเจ้า อันใดที่เจ้าถือต่อ
ข่อยเจอโตข่อยก็เจอมาแล้วต่อหัวเสือ แตนข่อยก็เจอมาแล้วห่าหัง ผึ้งข่อยก็เจอมาแล้ว มิ้มมิ้มขี้กากที่สุด
แต่อีตน
มิ้มนี่ขี้กาก
อันนี้คือขี้กากที่สุดเนาะ
อืมอันนี้ขี้กากที่สุดนอกนั้นข่อยอืมอันนี้ขี้กากที่สุดนอกนั้นข่อยบวมกว่านี่ขี้กากที่สุดมิ้มเหรอ
ขี้กากที่สุดเนาะ นั่นนะเอ อที่ก็อีตนเจ้าเด้ เบิดเลยความงามโอ้ยเนาะคนกับความงาม
มิ้มก็มีพิษสงคือกันเด้อจ้า กินหยังก็ให้ระมัดระวัง ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว บ่ได้เว้าใส่เลาดอกเด้อจ้ะ อิโตนเลา